ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมบอส JVX Studio นะครับ วันนี้ก็เราจะมาเปิดแพ็ค Player of the Week ประจำสัปดาห์นะผมก็ได้เล่นไปเก็บแต้ม แล้วก็ได้ปลดล็อกของฟรีไปที่เรียบร้อยแล้วจะมาเปิดรวดเดียว 4 ตัวไปเลยนะผมนี่ กับแพ็ค Worldwide ครับเดี๋ยวนี้ นี่ว่าแพ็ค Player of the Week ประจำสัปดาห์นั่นเอง ก็มีเปิดฟรีอยู่หนึ่งครั้งนะครับผม วันนี้ก็เพิ่งอัปเดตมาเลย เรามาดูก่อนนี่ก็มี แพ็คของไมเคิลโอเว่นที่เข้ามาผมมีแค่ตัวเดียว แต่ว่าในนี้มีถึง 50 ตัวเลย ถ้าใครโชคดีก็เปิดหนึ่งครั้งก็ได้ ก็แสดงความยินดีหน่วยด้วยกันนะครับผมกับไมเคิลโอเว่นร่างนี้ น่าจะตันถึง101เลยนะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเปิดแพ็ค Player of the Week นะครับผม เป้าหมายของผมวันนี้นะผมก็คือผมจะล่า ดาร์วินนูเญซนะครับผม ที่ว่าเป็นร่าง super sub แล้วก็เป็นร่างการ์ดเขียวร่างแรกของเขานะผมที่ลงมาเปลี่ยนเกมในแมตช์ที่เจอกับนิวคาสเซิลนะครับผม ยิงยัดไปเลยคนเดียว2ประตูมีโอกาสยิง2ครั้ง2ประตูนะครับผม เต็มๆไปเลยนี่มี double touch skill มอง long range curler dipping shot long range shooting first time shot skill ยิงจุดโทษแล้วก็ track back แล้วก็ super sub แล้วก็ fighting spirit แล้วก็ประธานเป้นี่ก็อยากได้เหมือนกันร่างปีกเพราะปกติแต่ก่อนผมเล่นประธานเป้เป็นกองหน้ามาตลอดนะแต่รู้สึกว่าไม่ค่อยเข้ามือชอบเล่นประธานเป้เป็นปีกมากกว่า โอเค ดูนี่วันนี้เราจะมีดวงหรือเปล่าผมจะเกลือหรือเปล่า โอเคตัวแรกไปก่อนเลย แต่ในแพ็คนี้มีลาฮิมสเตอร์ลิงนะ น่าสนใจมากสเตอร์ลิงร่างเนี่ย finishing โคตรเยอะเลยอย่างกองหน้า โอ้โหโจทย์หัวตัวแรกก็พรีเมียร์ลีกมาก่อนเลย ใครเนี่ย เบอร์2เฮ้ย เวสต์แฮมเหรอ แอสตันวิลล่า แครส ปีกขวาเหรอ box to box ลูกส่งก็ไม่เท่าไหร่ น่าจะมี speed โอ้โห stamina pinpoint crossing vintage pass infection มีหมด ก็น่าสนใจครับแต่ว่า ตัวผมในตำแหน่งนี้ค่อนข้างเยอะนะ ถ้าจะวัดกันก็เหนื่อยหน่อย โอเคตัวฟรีไปแล้ว เรามาดูตัว เติมดีกว่า ดูดิจะได้ตัวไหน พรีเมียร์ลีกมาอีกแล้ว อย่านะอย่าโจเซ่ซานะ สีแดงโอ้โหเพิ่งพูดเมื่อกี้ ก็บอกอยู่ว่าอย่าเพิ่งมาโจเซ่ซา ใช่ไหมชื่อโจเซ่ซาไหมพูดปุ๊บมาปั๊บหมานจริงๆงั้นก็เอ็มบัปเป้แล้วกันครับร่างนี้เอ็มบัปเป้แล้วกัน เอ็มบัปเป้แล้วกันนะ มาเอ็มบัปเป้ มานี่ เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย ปากศักดิ์สิทธิ์ <laughs> บอกว่าขอเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้มาเฉย พี่โคเขาได้ยินผมไหมเนี่ย โอ้โหตัวสุดท้ายแล้ว มาดาวินนูเยส จัดมาตัวนี้ ขอเป็นดาวินนูเยสแล้วกัน นูเยสนูเยสนูเยส เรียบร้อยเลย ไม่ได้เลย ใครอะเซนเตอร์เนี่ย ตัวนี้ เซนเตอร์สีดาวอีกต่างหากโอ้โหวันนี้ อย่างน้อยก็มี เอ็มบัปเป้แหละอ่ะ โจเซ่ชามาทำไม เฮ้ยไม่อยากได้ไม่อยากได้ ไอตัวนี้ก็พอว่ายังพอว่าอยู่ บัปเป้ร่างปีกคือร่างนี้ ผมมีร่างบัปเป้ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ร่าง hole player ก็มี แต่ว่าก็อยากได้ร่างปีกเนี่ยแต่ว่า balance ไม่ค่อยดีนะดูดิ เด่นไปที่ความเร็วซะมากแล้วก็ finishing โคตรเยอะเลย โอเคนี่เห็นไหมนี่ผมใช้ปีกเป็นปีก hole player ประธานเป้ร่างนี้ เดี๋ยวร่างนี้ balance ดีกว่า finishing 88 โอ้โห finishing เยอะกว่าอีก speed น้อยกว่านะครับ kicking power แต่ก็ยังว่ามันเป็น hole player ในร่างนี้ มาในลองเอาประธานเป้ร่างปีกลองนี่โคตรเท่ การของบอลก็รู้สึกดีกว่านิดหน่อย ลูกจ่ายก็พอได้ finishing น้อยกว่า แต่ว่า speed ก็เยอะกว่านิดหน่อย ความแข็งแกร่ง balance ต่างๆ skill แล้วก็ได้เป็น ปีกไปนะผมก็ตัน100ไป โอเค ที่เหลือก็จะไปเปิดไมเคิลโอเว่นดูสักเผื่อฟุก สักหนึ่งรอบ โอ้เรียบร้อยเลยไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว งั้นขอเปิดแพ็ค แมนซิตี้แล้วกัน แพ็คแมนซิตี้แล้วกันสองตัว ไหนๆก็เหลือแล้ว สองตัวสองตัว เราจะได้คนไหน พรีเมียร์ลีก5ดาว ได้ฮาแลนด์แต่ว่าฮาแลนด์ล่างนี้มันเป็นร่าง Fox in the Box โอ้โห ตัวเดียวเลยเหรอ ไม่ต้องเปิดต่ออีกแล้วมั้งผมว่า <laughs> ได้ร่าง ตัน99เลยร่างนี้ โคตรตึง มีตัวไหนน่าเล่นอีกไหมนะ โฟเดนเดอะบอยเดอะบอยมีแล้ว ไม่เอาดีกว่า พอละพอละ เก็บ100ไว้ จะไปเปิดตัวไหนจะไปดูก่อนเผื่อมีตัวเปิดอีก ไม่มีแล้ว โอเคก็ จบไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปหาทำคลิปเอ็มบัปเป้ร่างนี้ก่อนเดี๋ยวไปลอง test ดูก่อนว่าเอ็มบัปเป้ร่างนี้จะ แจ๋วขนาดไหนนะครับผมเนี่ย ร่างปีกนะครับร่างนี้ ทันเป้เรา โอเค วันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะผม ไม่ปิดไปตามแผนนี้แล้ว อยากได้ดาร์วินนูนเยสหน่อย ก็ไม่ได้อีกแล้ว ไม่หมานกับลิเวอร์พูลเลยไป แปลกไหม ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยกับลิเวอร์พูลนะดูดิมันมีเต็มเลยแต่ว่า ดาร์วินก็มีตัวนี่แต่ออกมาแรกๆเลย ไม่ค่อย ฟุกเท่าไหร่ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปตอนนี้ผม สวัสดีครับ